ไทยเบอร์หนึ่งของโลก สอง ปีซ้อน ประเทศเหมาะเริ่มทำธุรกิจประจำปี สองพันยี่สิบ เว็บไซต์ ยู เอส นิวส์ ดอท คอม ซึ่งเป็นสำนักข่าวที่เผยแพร่ข่าว ความเห็น และการจัดอันดับต่างๆ ที่ได้รับความนิยมและมีอิทธิพลต่อชาวอเมริกัน ได้เผยแพร่ผลการจัดอันดับประเทศที่เหมาะสมในการเริ่มต้นธุรกิจมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบ โดยพบว่าประเทศไทยยังคงรักษาอันดับหนึ่งของประเทศที่เหมาะสมในการเริ่มต้นธุรกิจ ยู เอส News ซึ่งได้ใช้รายงานของธนาคารโลกในการจัดอันดับระบุว่าประเทศไทยยังคงรักษาอันดับหนึ่งของการจัดอันดับได้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยการเริ่มต้นธุรกิจในประเทศไทยใช้เวลาเพียง หก วันกับ ห้า ขั้นตอนที่ไม่ซับซ้อน ทั้งยังมีค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมที่มีราคาถูกกว่าประเทศอื่นๆ สำหรับการจัดอันดับนะครับ อันดับ สิบ ได้แก่ประเทศแคนาดา อันดับ เก้า ได้แก่ประเทศอินโดนีเซีย อันดับ แปด ได้แก่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ เจ็ด ได้แก่ประเทศเม็กซิโก อันดับ หก ได้แก่ประเทศฟิลิปปินส์ อันดับ ห้า ประเทศอินเดีย อันดับ สี่ ได้แก่ประเทศสิงคโปร์ อันดับ สาม ได้แก่ประเทศจีน อันดับ สอง ได้แก่ประเทศมาเลเซีย และอันดับหนึ่ง ได้แก่ประเทศไทย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆทาง UpFuture ได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ